แมวเหมียวเด็กน้อย นั่งอยู่กันในบ้านหลังใหม่ วันนี้อากาศดีๆ เนาะ นั่งอยู่กันในนี้ก่อนนะลูกเนาะ ข้างนอกฝนไม่มีแล้ว แต่หมอกลง หมอกลง หมอกลงเยอะ อากาศชุ่มชื้น ชุ่มฉ่ำเย็นสบาย แดดยังไม่ออกเนาะ อยู่ในนี้กันไปก่อนนะลูกเนอะ อยู่ในบ้านนี้นะลูก ปลอดภัยดีแล้ว มีบ้านหลังใหม่ต้องขอขอบคุณ อนุโมทนากับคณะศรัทธาญาติธรรมที่ร่วมด้วยช่วยกัน สมทบปัจจัยมาในการทำบ้านให้น้องแมวได้อยู่ ตอนนี้ก็อยู่สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย แต่ของบางอย่างอาจจะต้องจัดเพิ่มเติมเนาะ เดี๋ยวก็ค่อยทยอยจัดไป ตอนนี้ยังไม่พร้อมเรื่องการจัดสถานที่ การพักผ่อน <laughs> ที่หลับที่นอนเนาะ ก็ค่อยๆ ทำไปเนาะ ค่อยๆ ทำไปไม่เป็นไร เพราะเหมียวก็ต้องมีการเปลี่ยนที่หลับที่นอน เปลี่ยนฤดู ฤดูร้อน ฤดูหนาว ฤดูฝน ตอนนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว เดี๋ยวก็ค่อยๆ ทำไปเนาะ เหมียวสบายดีไหมลูก กินข้าวแล้วขึ้นนั่งเล่นบนนี้ได้เลยเนาะ สามสีเล็ก สามสีใหญ่ ไม่ใช่ สามสีใหญ่ น้องทอง น้องเหมียวอยู่ตรงนี้ก็นั่งอยู่กันตรงนี้ลูกเด้อ ปู่ทำงานก่อนนะครับ หลวงปู่เก็บข้าวเก็บของ เก็บรอบๆ บริเวณนี้ก่อนนะลูกนะ นั่งเล่นอยู่ในนี้แหละ ถ้าใครอยากออกไปเดินเล่นก็ได้ไม่เป็นไรลูก กลางวันหลวงปู่ไม่ได้ปิดไม่ได้ล็อกนะ ไม่ได้ปิดประตู เปิดให้ออกเข้าออกได้ แต่ถ้าใครจะนอนในนี้ก็ไม่เป็นไรลูก ปลอดภัยดี <laughs> ห้องน้ำ เดี๋ยวไปหาห้องน้ำเพิ่มก่อนเนาะ วันนี้จะไปดูที่ตลาด มีกระบะ กระบะ เป็นกระบะ เป็นภาชนะสำหรับใส่ของนี่นะ ใส่ถ้วยใส่ชาม สำหรับเนี่ย เอามาเพื่อใส่ให้น้องแมวได้ขับถ่าย เพิ่มเติม ผ้าก็เดี๋ยวไปหามาเพิ่มอีก ตอนนี้ยังไม่พอ ยังไม่พอผ้าเนาะ ครับ แล้วก็ เรื่องภาชนะในการใส่น้ำ ใส่ข้าวกิน โดยหามาเพิ่มนะเมียเนาะ ก็กว้างขึ้นแล้ว สามารถเชื่อมต่อกันนะ เชื่อมต่อกันได้ในสำหรับทางนู้นที่เดิม ที่เดิมที่เก่าตรงนู้นนะครับ ก็มาทางนี้ก็อยู่ด้วยกันได้ ครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีสุขทุกท่านทุกคนทุกท่าน สาธุ